นิ่ง ตามระเบียบมา เฉพาะคนหัวแถว ตรง เฉพาะคนหัวแถว
หัวแถว
ฟังนะ คนที่อยู่ในแถวพอสั่งแยก ให้ไปเกาะหลังเพื่อนโดยการแตะ มือขวา แล้วให้มองคอเพื่อนข้างหน้าทราบ หมด ตรง แยก นี่หน้ามาตรง ตามไป ตาม
กระผมในนามตัวแทนคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือและเนตรนารีสามัญของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอกราบขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอยู่ค่ายพักแรมในวันนี้ การจัดกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมเป็นกิจกรรมบังคับในกิจกรรมพัฒนาตนเองของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งในปีนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นณค่ายลูกเสืออนุสรณ์ศุภมาศอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ในระหว่างวันที่ 31 มกราคม จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โดยมีสมาชิกลูกเสือและเนตรนารีสามัญชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เข้าค่ายพักแรมจำนวน 228 คน มีอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 คน การจัดการอยู่ค่ายพักแรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีสามัญได้รู้จักการอยู่ร่วมกัน เป็นกระบวนการหมู่พวก ฝึกให้มีการคิดสร้างสรรค์ มีระเบียบวินัย มีความอดทน และมีความสามัคคี ตลอดจนได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง โดยให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม และสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ บัดนี้ลูกเสือเนตรนารีสามัญพร้อมด้วยคณะอาจารย์ทุกท่าน ได้มาประชุมพร้อมกันณที่นี้แล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานโปรดให้โอวาท และประกอบพิธีเปิดการอยู่ค่ายพักแรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ แก่ลูกเสือ เนตรนารี และคณะกรรมการดำเนินงานต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ตั้ง ตั้ง นั่ง